มาเอาบุญด้วยกันนะ อ้อยเอ้ยโตเร็วๆจะได้ไปทำบุญทอดกฐินผ้าป่าด้วยกันโตเร็วๆนะ ต้นสูงๆยาวๆความหวานเป็นเลิศนะ ใฝ่ฝันมานานแล้วกฐินน่ะ อยากสร้างเป็นความใฝ่ฝันของตัวเองที่พ่อตายมาแต่เล็กๆอยากเอาบุญให้พ่อแม่เคยบอกว่าบุญกฐินเนี่ยมันบุญแรงนะลูกว่างั้นแต่เพื่อนอีกคนนึงก็ทอดกฐินแต่เล็กเนี่ยไม่ดีนะเดี๋ยวจะหลับตาลาโลกเร็วโอ๊ยก็ช่างมันเถอะฉันได้ทำบุญแล้วฉันก็ดีใจแล้วไง <laughs> ฉันไม่กลัวหรอกเรื่องตายตายไงมันก็ตายแน่ๆแหละถ้าถึงคราวตายนอนในมุ้งยุงกัดก็ตายก็ว่างี้ พอปี41 90 ปีคุณยายก็อยากให้แม่ได้บุญเนาะ ก็เลยเป็นเจ้าภาพ ตอนนั้นจำไม่ได้ว่าเป็นเงินเท่าไหร่แต่รู้ว่าไม่มากดิฉันก็ดีใจไปเที่ยวหาบอกลูกบอก หลานบอกพี่บอกน้อง ว่าแม่ได้เป็นกฐินนะ แม่ได้ทอดกฐินนะ เป็นเจ้าภาพกฐินนะปีนี้ แต่แม่ฉันก็ไปไม่ได้ดอก เพราะว่าแม่ตั้ง94แล้วไปไม่ไหวแล้ว ฉันก็ต้องถือผ้ากฐินน่ะ ก็เลยได้แรงบันดาลใจตรงนั้นแหละ ตั้งใจไว้ว่าจากนี้ต่อไปนงเยาว์จะต้องเป็นประธานกฐิน ดิฉันก็ภาวนาตัวบอกว่าล้านหนึ่ง <laughs> ไอ้นงเยาว์จะทำล้านหนึ่งอย่างนี้ เอ๊ะ ฉันน่ะอยากทำแต่ฉันไม่มีตังค์ทำไง ถ้าฉันมีเงินล้านปีนี้ฉันจะทำเลยแหละ ก็นึกอยู่ในใจ นึกอยู่อย่างนั้น จะหาวิธีไหนเนาะ หาวิธีไหนเนาะ จะได้เงินมาเร็วๆ กลับบ้านมาก็จะปลูกอะไรดี จะปลูกอะไรดี ก็ปลูกละกอ ปลูกน้อยนา ปลูกข้าวโพด สารพัดที่มันจะได้เงินมาทำเพื่อมันจะได้เงินมา หลังจากภาวนาแล้วก็ช่วงนั้นปลูกมันปลูกข้าวโพด พออยู่มาอยู่มาข้าวโพดมันตายแล้งช่วงหนึ่งพอข้าวโพดตายแล้ง แล้วฉันก็จะเก็บเงินนะนี่จะเก็บเงินไปภาวนาตัวที่ภาวนาตัวไว้แล้วล้านหนึ่งฉันจะไม่ได้เงินได้ไงนี่ก็เลยคิดไอเดียขึ้นมา ว่าต้องเอาเม็ดพันธุ์ไปเนาะ เอาเม็ดพันธุ์ไปให้หลวงปู่คุณยาย คุมเมล็ดพันธุ์ให้ หลวงปู่เจ้าขาคุณยายเจ้าขาลูกเอาเม็ดข้าวโพดมาแล้วนะเจ้าขา ถ้าลูกเอากลับไปขอให้เอาไปปลูกนี่ขอให้งอกให้งามนะฉันจะเอาเงินไปทอดกฐิน ทีนี้ก็ว่าจะทอดกฐินนี่ตอนจะนอนก็นึกถึงบุญแล้วก็นึกถึงคำที่ว่าภาวนาล้านหนึ่งนะจะเอามาจากไหนบางทีก็มาเคาะก็แม่ธรณีจะปลูกข้าวโพดเอาเงินล้านไปทำบุญนะไปทำบุญนะก็ต้องให้ข้าวโพดงอกดีๆงามๆ ฝักใหญ่ๆ ข้าวโพดก็เลยฝักเท่าแขนนี่ เป็นอัศจรรย์ น้อยนาเนี่ยพอฉันปลูกแล้วมา3 ปี พอปลูก3 ปีน้อยนาก็เริ่มมีลูกของคนอื่นเขาออกปีละครั้ง แต่ของยาย ปีหนึ่งออก3 ครั้งมันอัศจรรย์จริงๆน้อยนามันออกลูกใหญ่ลูกจัมโบ้ใหญ่เก็บทุกวันเลยนะน้อยนาไร่เนี้ยออกทุกวัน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  มีแม่ค้ามาซื้อน้อยนาที่สวนเขาก็บอกว่าเอาไปขายก่อนเดี๋ยวจะเอาตังมาให้เวรหลัง ซึ่งเวรหลังเขาก็เอามาให้แล้วเขาก็เอาอันเก่าอ่ะ ให้อันใหม่เอาไปอีก เป็นอยู่อย่างนั้นทีนี้ พอช่วงหลังมาไม่ให้แล้วไปทั้งเข่งทั้งน้อยนาแล้วหลายวันไม่มาให้นี่ไอ้นงเยาก็ทนไม่ได้แล้วแบบนี้ เลยจำเป็นต้อง เอานะตลาดน้อยนาก็ไม่รู้อยู่ตรงไหน มุ่งหน้าไปบอกได้คำเดียวว่าคืออธิษฐานหลวงปู่คุณยายอีกแล้วหลวงปู่เจ้าขาคุณยายเจ้าขาลูกอยากเอาในนาไปขาย ขอให้ลูกมามีที่จอดรถให้มีแม่ค้าคอยรับลูกนะ ก็เปิดท้ายขายเลย เปิดท้ายขาย แล้วก็มีแม่ค้ามาตัดเอาจริงๆ เอาไปคนละ20 เข่ง10 เข่ง มันก็เลยหมดเร็ว กลับมาถึงบ้านเนี่ย5 โมงเช้า5 โมงเช้าก็คัดในนา เสร็จไม่เสร็จ ตี 2นี่ก็จะต้องออกแล้ว ฝนตกก็ต้องไป ฝนตกขนาดไหนก็ต้องไปขาย ตั้งแต่ภาวนาตัวมาตั้งแต่ปี 41อะเนาะ ทำอ้อยก็มีอุปสรรค รับคนงานจะไปได้รุ่นอ้อย อ้อยก็จวนจะเสร็จแล้วแหละ ทีนี้รถชนรถเขาส่งนมอ่ะเขาชนท้ายรถ ป้า ทั้งน้ำทั้งจอบทั้งกระติกน้ำแข็งลงไปอยู่กลางถนนเลย แล้วก็คนงานก็ไปอยู่กลางถนนเลย ถ้าหากว่ามีรถมาก็รถทับตายแล้วคนงานน่ะ แล้วทีนี้ก็หัวน่ะไปหม่งหลังคาน่ะ บนหลังคามีแต่เหล็กทั้งนั้น ซึ่งหัวเข่าก็ไปชนกับไอ้คนโซนหน้า มัน ก็เลยปวดอยู่ทุกวันนี้ แล้วก็ไปลื่นล้มอีกในกลางป่าอ้อยอ่ะ สะโพกก็เสียโคนสะโพกนี่เสียหมดเลย มันถึงได้ปวด ลื่นล้มเพราะว่า ไม่ให้คนงานเผายอดอ้อย เพราะว่าถ้าเผายอดอ้อยแล้วอ่ะ แมลงใต้ดินน่ะใต้ใบอ้อยอ่ะมันจะตาย ไม่อยากมีบาปมีกรรมอะไรกับเขาแค่นี้ก็ปวดเมื่อยไปทั้งตัวแล้ว เดี๋ยวก็ล้มเดี๋ยวก็ล้มเดี๋ยวก็ลื่น นะแมลงทั้งหลายทั้งปวงนะ ตัวสั้นตัวยาวที่อยู่ใต้ดินนี้รีบหนีนะพรุ่งนี้เขาจะมาฉีดยาแล้วนะ ถ้าไม่หนีเดี๋ยวจะตายซะนะ คิดว่าเนี่ย สรีระร่างกายนี้มันไม่ดีแล้วเนี่ย ก็เลยรีบอยากจะ รวมเงินทอดกฐินทอดกฐิน บางทีอะเนาะ นึกอยู่ในใจว่าร้านนี้สำเร็จแน่ๆระหว่างที่ไปรับคนงานทำงานกับคนงาน ร้านนี้อยู่ในใจตลอดเวลา จะอธิษฐานขอให้ได้ให้ได้ อธิษฐานวันหนึ่ง3 ครั้ง4 ครั้งนั่นละมั้งบางทีก้าวขาขึ้นรถต้องทอดกฐินให้ได้ ทอดกฐินให้ได้ ต้องเอาให้ได้ ร้านนี้อยู่ในใจตลอดเวลา ต้องทอดกฐินให้ได้ ทอดกฐินให้ได้ ดิฉัน คนความรู้น้อยเนาะจัดสรรเงินอีกกองหนึ่งเอาไว้กินมีกองหนึ่งไว้ใช้หนี้มีกองหนึ่งเอาไว้เติมน้ำมัน อีกกองเติมน้ำมันกับใช้จ่ายคนงานเนี่ยก็กินก็ใช้เนี่ยกองเดียวกัน ซึ่งอีกกองของที่ว่าจะทำบุญเนี่ยมันจะมีอีกบัญชีหนึ่งบัญชีนี้ถูกลืมไอ้ที่จะลืมอ่ะลืมเบิก แต่ไม่ลืมเอาเข้าบัญชีมีเงินเมื่อไหร่ก็เอาเข้ามานั้นไม่ลืม นึกอยู่วันละ3เวลามีน้อย ก็ใส่มากๆในนั้นให้ใส่เกินๆไว้ ขัดสนยังไงก็ไม่หยิบมาใช้มีหนี้ก็ไปใช้หนี้ช่วงนั้นเป็นหนี้ธกส.ซึ่งมันก็พอกหางหมูมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะบางปีก็มีส่งเขาบางปีก็ไม่มีส่ง ปีไหนไม่มีส่งก็ได้ส่งแต่ดอก บางทียังต้องกู้เงินนอกระบบอะไปโปะเลยกลัวกู้ไม่ได้อีกปีต่อไปกลัวจะเสียเครดิต ป้าเป็นคนประหยัดอดออม อันไหนควรซื้อก็ซื้ออันไหนไม่ควรซื้อป้าก็ไม่ซื้อแม้แต่ผักก็ปลูกกินเองเก็บตำลึงผักบุ้งมีผักบุ้งอยู่ในบ่อผักกระเฉดอยู่ในบ่อ แล้วก็ ปลูกชะอมไว้เป็นรั้ว แล้วก็กินของเหล่านั้นแหละเหลือกินแล้วก็เก็บ แบ่งขายก็บอกให้เพื่อนบ้านมาเก็บกินป้าเนี่ยไม่ใช่คนตนีนะถ้าคนตนีจะไม่ชอบทำบุญหรอกเพราะอยากเก็บหอมรอมริบไปร่วมบุญที่บุญกฐินที่ภาวนาตัวไว้หลัง1 ล้านนี่แหละ ป้าเนี่ยไม่ใช่คนตนีนะถ้าคนตนีจะไม่ชอบทำบุญหรอกเพราะอยากเก็บหอมรอมริบไปร่วมบุญกฐินที่ภาวนาตัวไว้หลัง1 ล้านนี่แหละ สำหรับนงเยาว์แล้วเรื่องบุญ ไม่ย่อท้อกว่าจะเก็บเงินได้16 ปีนี่กว่าจะเก็บเงินได้ป้า อดทน ทำมาจนหืดขึ้นคอแล้วเนาะ คำว่าหืดขึ้นคอนี่16 ปีไม่ใช่น้อยๆเนาะ กว่าจะรวบรวมเงินมาได้ ผ่านอุปสรรคมามากมายทำในนาก็โดนโกงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมาหักข้าวโพด ยามท้อก็ดูรูปหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายหลวงปู่อย่าให้ลูกท้อนะก็อธิษฐานแบบนี้ แล้วก็มีกำลังใจฮึดที่จะมาสู้เข้าไร่เข้าสวนต่อจากนั่งกับพื้นขี้ดินนะ นั่งมันตามร่องอ้อยนั่นแหละ นั่งเหยียดขาตามร่องอ้อย พอนึกได้บุญกฐินลุกขึ้นมาถือจอบดายหญ้าต่อไปอีก ก็นึกอยู่ว่าเอ๊ะเมื่อกี้ยังท้อยังเหนื่อยเหนื่อยนี่คำว่าเหนื่อยนี่มันเหนื่อยพับเลยนะ มันไม่มีแรงจะลุกเลยนะแต่พอมานึกถึงเรื่องบุญกฐิน อะไรที่มันจะเป็นเงินลูกจะหาอะไรจะเป็นเงินลูกจะหาเดี๋ยวได้เงินเถอะจะไปทำให้ถึงที่สุดเลย ยามท้อก็ดูรูปหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายหลวงปู่อย่าให้ลูกท้อนะก็อธิษฐานแบบนี้ แล้วก็มีกำลังใจฮึดที่จะมาสู้เข้าไร่เข้าสวนต่อ พอนึกได้บุญกฐินลุกขึ้นมาถือจอบดายหญ้าต่อไปอีก แต่พอมานึกถึงเรื่องบุญกฐิน อะไรที่มันจะเป็นเงินลูกจะหาอะไรจะเป็นเงินลูกจะหา เดี๋ยวได้เงินเธอจะไปทำให้ถึงที่สุดเลย ปีนี้พ่อเก็บเงินได้ครบแล้ว หลังคาจริงๆแล้วหลังคารั่วมานานแล้ว ก็ทนเอา ทนเอาฝนตกก็พยายามเอากระมังไปรองไว้บนเตียง ทีนี้ก็ถ้าเปลี่ยนหลังคา นี่มันก็จะต้องหมด 300,000 400,000 ใช่ไหมก็เลยกลัวเงินจะไม่ครบก็ไม่เอาแหละ ตัดสินใจแน่วแน่ต้องเอาก็ไปบอกกับลูกแม่จะไม่มุงหลังคาหรอกแม่ถ้าแม่มุงหลังคาเดี๋ยวมันจะเงินจะไม่ครบหลังคาทำเมื่อไหร่ก็ได้แต่บุญนี่ ต้องทำเร็วๆเพราะไม่รู้ว่าจะรักษาลมหายใจไว้ได้นานขนาดไหนเพราะว่าเห็นพี่สาวอ่ะ แกก็ภาวนาตัวเหมือนกันแกรักษาลมหายใจไว้ไม่ได้ แกก็หลับตาลาโลกไปก่อนมาดูสังขารเราโอ้มันก็โรยลาเต็มทีแล้วเหมือนไม้ใกล้ฝั่งเนาะ ก็เลยไม่รอแล้วจะไม่รออะไรแล้วเงินก็เต็มแล้วเงินก็พร้อมแล้ว ก็ เลยเอาปัจจัยอ่ะไปถวายก่อน วันที่ไปถวายก็ลูกสาวไปด้วย ลูกชายไปด้วย ชวนลูกชวนหลานไปหมดเลย อยากให้ลูกไปเอาบุญด้วยกัน เงินขึ้นรถแล้วก็โล่งก็จับดูมือนี่ก็จับดู เหลียวไปก็จับดูนงเยาว์มีล้านหนึ่งหาตั้งชีวิต ชีวิตหนึ่งก็หาก็ว่าได้เนาะหาทั้งชีวิต แล้วมาหอบเงินมาวัดเนี่ยระหว่างเดินทางนี่กลัวแล้วกลัวอีก <laughs> กลัวแต่เงินจะไปไม่ถึงวัด ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วหนักใจนะ คือกลัวไม่ได้ทำบุญ กลัวรักษาลมหายใจไว้ไม่ได้ พอไปถึงวัดแล้วเนาะโอ้ยโล่งเลย ไม่ต้องมานั่งเฝ้า ไม่ต้องมานั่งจับ <laughs> นาทีที่จะถวาย ดีใจมากระทึกใจมาก ใจสั่นดกดกกลัวไม่ได้ถวาย ทีนี้พอถวายแล้วโล่งโล่งอกเหมือนใจอ่ะมันพอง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 เหมือนมันจะทะลักออกมาเลย <laughs> นึกถึงเมื่อไหร่ก็ปลื้มนึกถึงเมื่อไหร่ก็ปลื้ม ทีนี้พอทำมาแล้วถึงบ้านแล้ว อุ้ยก็มาบอก ปู่ย่าตายายบอกอนุโมทนาบุญด้วยกันนะไอ้นงเยาว์ลูกแม่ทำได้แล้ว ลูกแม่ทำได้แล้ว ลูกพ่อทำได้แล้ว ก็บอกแฟนว่าฉันทำได้แล้วทอดกฐินเข้าป่าไปให้แล้วนะ1 ล้านบาท มาสวนก็รีบมาบอกป่าอ้อย เอาบุญด้วยกันนะ ฉันไปถวายปัจจัยมาแล้วนะ1 ล้านบาทบอกเขา แล้วก็บอกเอาบุญมาฝากแม่ธรณีแม่ธรณีเจ้าขามาเอาบุญด้วยกันนะนงเยาว์ไปถวายปัจจัยทอดกฐินเข้าป่าแล้วนะ บอกเพราะอยากให้เขาได้บุญด้วย เขาก็มีส่วนหนึ่ง ถ้าไม่มีแม่ธรณีไม่มีพื้นดินตรงนี้ ก็ไม่ได้ปลูกในนาก็ไม่ได้ปลูกข้าวโพด การที่ อยากทำบุญกับหลวงพ่อธรรมชโย เพราะว่าหลวงพ่อน่ะ สร้างพระให้เป็นพระ สร้างคนให้เป็นคน คนที่ไม่ถือศีลก็กลับมาได้ถือศีล เชื่อมั่นในโครงการของหลวงพ่อ ว่าหลวงพ่อเอาจริงเอาจัง กลางคืนเขาก็ทำกลางวันเขาก็ทำ ก็เลยโอ้โห ก็เลยตื้นตันใจว่าโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอหลวงพ่อรักลูกๆมาก ถ้าท่านจะ เอาตัวรอดคนเดียวท่านก็ไปได้ แต่ท่านห่วงลูกๆที่อยู่ข้างหลัง แล้วบุญที่หลวงพ่อให้นะ ที่หลวงพ่อพาทำมีแต่บุญใหญ่ๆ บุญพิเศษทั้งนั้นเลย แล้วซึ่งประทับใจมาก ประทับใจทุกๆบุญที่หลวงพ่อเอามาให้ เห็นหลวงพ่อเหนื่อยก็เลยอยากจะมีส่วนได้ช่วยบ้าง แล้วสิ่งที่นงเยาทำกฐินนี่มันน้อยนิด เงิน1 ล้านบาทไม่เคยคิดเสียดายเลย เสียดายไปด้วยซ้ำที่ว่าได้ทำน้อยไป ถ้ามีอีกมีมากอีกอยากทำมากๆยิ่งกว่านี้อีก มีน้อยก็จะทำมาก มีมากก็จะทำมากๆมากๆ เดี๋ยวเถอะจะต้องทำให้ได้ บุญดิฉันจะเป็นคนจนชาติสุดท้าย จะไม่จนต่อไปแล้ว ลากันทีความจน จะขอเป็นคนจนชาติสุดท้าย ชาตินี้ชาติสุดท้าย อยากจะพูดกับหลวงพ่อว่าไอ้นงเยา อยากมีส่วนช่วยหลวงพ่อ อยากขอบคุณหลวงพ่อ ที่เอาโครงการบุญใหญ่ๆมาให้ลูกได้ทำให้ลูกได้บุญไปด้วย นงเยาทำได้แล้วหลวงพ่อเจ้าค่ะ หลวงพ่อธรรมชโยค่ะลูกทำได้แล้วที่สัญญากับคุณยายไว้ ขอบคุณหลวงพ่อมากๆที่ให้น้องเยาได้บุญตรงนี้
เพื่อพ่อ ลูกทำได้ทุกสิ่ง หากเป็นความฝัน ของพ่อ จะทำฝันนั้นให้เป็นจริง ให้พ่อได้อุ่นใจ
อ้อยเอ้ยโตเร็วๆนะจะได้ไปเอาบุญด้วยกันไปเอาบุญทอดกฐินเข้าป่า โตเร็วๆเอาบุญด้วยกัน
จากนี้ให้พ่อพัก หลับตาได้ภูมิใจ
ตั้งใจไว้ว่าจากนี้ต่อไปนงเยาจะต้องเป็นปีระธานกฐินไอ้นงเยาจะทำล้านหนึ่ง
นาท นี้ ให้ลูกไว้เพื่อพ่อได้ทำตามฝัน
16 ปีไม่ใช่น้อยๆเนาะ กว่าจะรวบรวมเงินมาได้
ลูกนี้จะไม่พัก
ผ่านอุปสรรคมามากมาย
จะทำด้วยหัวใจ
พอนึกได้บุญกฐินลุกขึ้นมา
หากสิ่งนี้
ถือจอบดายหญ้าต่อไปอีก
พ่อสร้างไว้
อะไรที่มันจะเป็นเงินลูกจะหาอะไรจะเป็นเงินลูกจะหาเดี๋ยวได้เงินเธอจะไปทำให้ถึงที่สุดเลย
วันนี้ต้องสำเร็จ หากสิ่งนี้พ่อสร้างไว้ วันนี้ต้องสำเร็จ หากสิ่งนี้พ่อสร้างไว้ วันนี้ต้องสำเร็จ
น้องยาวทำได้แล้วหลวงพ่อเจ้าค่ะ
หากสิ่งนี้พ่อฝัน
ลูกทำได้แล้วที่สัญญากับคุณยายไว้
ไว้ วันนี้คือความจริง